Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะคะ เป็นวิธีการส่งมอบรถยนต์ตามหลัก Social Distancing EP 2 ค่ะ วันนี้พระเอกของเราเป็นรถยนต์ Suzuki Ertiga ปี 2020 รุ่น GL ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูค่ะว่าฟังก์ชันทั้งหมดที่มีในรถมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับรุ่น GL นะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ วิธีการใช้งานก็คือ ถ้ากดปลดล็อก 1 ครั้ง ประตูจะเปิดได้เฉพาะฝั่งคนขับนะคะ 1 บานนะคะ บานอื่นๆจะเปิดไม่ได้ ถ้าล็อกนะคะ กดล็อก 1 ครั้ง ประตูก็จะล็อกหมดเลยทุกบาน หรือถ้าเราต้องการเปิดให้หมดครบทั้ง 5 บานนะคะ ให้กดปลดล็อก 2 ครั้งค่ะ ค่ะ และต่อมานะคะ ในส่วนของรุ่นนี้จะปรับพวงมาลัยได้ 2 ทิศทางนะคะ โดยการดันล็อกที่พวงมาลัยลงแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรับขึ้นลงได้ตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วดันกลับขึ้นมาให้ลงล็อก นะคะ พวงมาลัยก็จะเซตตามทิศทางที่เราต้องการได้ค่ะค่ะ และต่อมาเป็นการปรับเบาะที่นั่งนะคะ เบาะที่นั่งรุ่นนี้ก็จะปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ ก็คือเลื่อนใกล้ไกลนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับเอนได้นะคะ ค่ะ และต่อไปเป็นในส่วนของระบบสตาร์ทรถทั้งหมดนะคะ เมื่อเราเสียบกุญแจลงไปนะคะ ระบบ ในส่วนของ การสตาร์ทรถจะมีทั้งหมด 3 ระดับ ระดับแรกนะคะ บิดกุญแจไปแก๊กที่ 1 วิทยุพร้อมใช้งานนะคะ ก็คือเราอาจจะนั่งฟังเพลงในรถได้โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง พร้อมทั้ง ไฟตรงที่ชาร์จแบตก็สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ส่วนเมื่อบิดไประดับที่ 2 นะคะแอร์ก็จะสามารถเปิดได้ นะคะ ก็คือเหมือนเราอาจจะนั่งอยู่ในรถเปิดแอร์ แต่ก็อาจจะไม่เย็นเต็มระบบเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ถูกสตาร์ทนะคะ และระดับที่ 3 ดันขึ้นไปให้สุดเพื่อให้ ทั้งระบบนะคะ เปิดระบบทั้งคันนะคะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะคะ ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของแกนฝั่งขวามือนะคะ ที่พวงมาลัยจะเป็นในส่วนของไฟนะคะ ไฟหรี่ ไฟใหญ่ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา และเมื่อใช้ไฟสูงนะคะ จะมีสัญลักษณ์ สีฟ้านะคะ ขึ้นมาที่หน้าจอนะคะ ส่วนแกนด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะคะ ดันขึ้นลงก็จะเป็นด้านหน้าปกตินะคะ ไล่ระดับไปเรื่อยๆ ฉีดน้ำดันเข้าหาตัว ถ้าเป็นด้านหลังให้บิดแกนด้านนอกนะคะ บิดขึ้นก็จะเป็น ด้านหลังนะคะ เปิด ที่ปัดน้ำฝน ถ้าเราต้องการฉีดน้ำดันค้างขึ้นไปด้านบนนะคะ หรือจะดันลงมาด้านล่างค้างไว้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันข้างประตูคนขับกันบ้างนะคะ ปุ่มกลมๆตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ถ้าต้องการปรับฝั่งซ้ายให้บิดที่ซ้ายสุดนะคะ แล้วโยกเหมือนจอยสติ๊กแบบนี้ นะคะ กระจกก็จะปรับได้ตาม องศาที่เราต้องการนะคะ ส่วนถ้าต้องการปรับฝั่งขวานะคะ ให้บิดที่ขวาสุดนะคะ แล้วก็โยกเหมือนจอยสติ๊กเหมือนกันนะคะ ก็จะปรับองศาได้ตามต้องการของเราเลย ปุ่มต่อมานะคะจะเป็นตัวล็อกกระจกหน้าต่างนะคะ ถ้าเรากดล็อกลงไปแบบนี้ กระจกหน้าต่างนะคะ จะล็อกหมดทุกบานนะคะ ยกเว้นฝั่งคนขับ นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Central Lock รถคันนี้ไม่ได้ล็อกเองโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการ จะล็อกรถนะคะ ให้กดล็อกแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าต้องการจะปลดล็อกจากข้างในรถเราก็ใช้ตัวนี้ในการปลดล็อกได้นะคะ ค่ะ และในส่วนของกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับนะคะ จะขึ้นลงออโต้ค่ะ ก็คือเรากด ครั้งเดียวนะคะ เขาก็จะลงเองโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องกดค้างไว้ แล้วก็ถ้าขึ้นนะคะ ก็กด 1 ครั้ง เขาก็จะขึ้นเองโดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ไม่ต้องกดค้างไว้ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาเรามาดูที่จอ MID ที่หน้าปัดแผงหน้าปัดคอนโซลหน้ากันบ้างนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันแรกก็คือด้านบนมุมซ้ายนะคะ จะเป็นนาฬิกานะคะ วิธีการเซตค่านาฬิกาก็คือกด 2 ปุ่มนี้พร้อมกัน 1 ครั้งนะคะ มันจะมากระพริบที่ชั่วโมงก่อนนะคะ เราใช้ก้านที่ด้านขวานะคะ หมุนซ้ายขวาเป็นการเพิ่มหรือลดชั่วโมง ถ้าโอเคแล้วให้กด enter ลงไป 1 ครั้ง และเขาจะมากระพริบที่นาทีนะคะ ในการปรับนาทีก็บิดซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ ถ้าโอเคแล้วกด enter ลงไป 1 ครั้งนะคะ ต่อมาค่ะ ในส่วนของช่องล่างลงมาจะเป็นตำแหน่งเกียร์นะคะ ตำแหน่งเกียร์เนี่ยก็คือจะโชว์เกียร์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ส่วนปุ่มข้างเกียร์อยากให้สังเกตปุ่มข้างเกียร์นิดนึงนะคะ ปุ่มข้างขวาของเกียร์เนี่ยถ้าเรากด ปุ๊บนะคะ จะมีคำว่า OD off ขึ้น นั่นหมายถึงเรากำลังใช้เกียร์สปอร์ตหรือ Overdrive อยู่นะคะ หลักการทำงานของโหมดนี้ก็คือรอบเนี่ยจะค้างอยู่สูง เพื่อให้เราออกตัวได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอรอบนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วนะคะ ก็ให้กดปิดด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะกินน้ำมันนะคะ ต่อมาช่องล่างลงมานะคะ ตรงนี้จะสามารถดูระยะทางรวมที่วิ่งมาแล้วทั้งหมดได้โดยกดที่ปุ่มซ้ายมือนะคะ ที่หน้าปัด ส่วนถ้าเรากดที่ปุ่มขวามือเนี่ย ในช่องเดียวกันเนี่ยจะดูที่อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ ถ้ากด 1 ครั้งมีจุดไข่ปลาแล้วก็กิโล slash ลิตรขึ้นแบบนี้ จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์ตัวเลขจะวิ่งขึ้นลงตลอดตามความเร็วที่เราเหยียบนะคะ อีกครั้งหนึ่งถ้าขึ้นว่า AVG แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น อัตราการกินน้ำมันโดยเฉลี่ยต่อการขับขี่ที่ผ่านมาว่ากินน้ำมันเท่าไหร่นะคะ อย่างตัวนี้เขาก็จะอ่านค่าว่าเรากินน้ำมันที่ 4.7 กิโลเมตรต่อลิตรต่อการขับขี่ที่ผ่านมานะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าขึ้นคำว่าเลนส์แบบนี้นะคะ จะเป็นการวัดระดับน้ำมันในถังว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะ ซึ่งตรงนี้จะวัดก็ต่อเมื่อเราขับไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะวัดให้ว่าตัวเลขเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลสำหรับน้ำมันในถังที่เหลือนะคะ ต่อมาช่องล่างลงมาก็จะเป็นระดับน้ำมันนะคะ Ertiga เนี่ยจะไม่มีตัวเกจวัดความร้อนนะคะ เมื่อความร้อนขึ้นเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ขึ้นแทนนะคะ จะไม่มีตัว เกจวัดความร้อนให้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีสัญลักษณ์อะไรนั่นหมายถึงว่าระบบปกติดีนะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่มด้านขวามือนะคะ ที่คอนโซลหน้าฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นตัว P นะคะ แล้วก็มีไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้ นั่นคือตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปิดหรือปิด เซ็นเซอร์ได้ ถ้ามีไฟอยู่แบบนี้แสดงว่าเซ็นเซอร์ถอยถูกเปิดใช้งานอยู่นะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบ ถ้าเรารำคาญเสียงก็สามารถปิดได้โดยการกด 1 ครั้งนะคะ เมื่อไฟหายไปก็แสดงว่า ตัวเซ็นเซอร์ถอยเนี่ยปิดการใช้งานค่ะ ส่วนในส่วนของสัญลักษณ์ที่มีคำว่า off ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของ traction control system ค่ะ ระบบนี้จะเป็นระบบช่วยในส่วนของการ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ จะช่วยให้ทำให้เข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นนะคะ ปกติแล้วเราก็ควรจะเปิดใช้งานไว้ตลอดนะคะ แต่ในบางกรณีที่เราต้องการแรงที่ล้อมากกว่าปกติเนี่ย ให้กดปิดนะคะ โดยการกดแช่ไว้ประมาณ 5 วิ เมื่อกดแช่ 5 วิแล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า off ขึ้นที่หน้าปัดนะคะ นั่นก็คือระบบนี้ถูกปิดใช้งาน และเมื่อเราต้องการเปิดใช้งานระบบนะคะ ก็แค่กดอีก 1 ครั้งนะคะ ระบบก็จะถูกใช้งานโดยอัตโนมัติค่ะ และด้านล่างคอนโซลหน้าฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถดึงเพื่อเปิดได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือเช่นกันนะคะ ที่พื้นนะคะ ข้างคนขับนะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ โดยการดันขึ้นนะคะ ฝาถังน้ำมันก็จะเปิดออกค่ะ คันนี้นะคะจะเติมน้ำมันเป็น E20 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ค่ะ ส่วน E85 ตัวนี้จะยังไม่รองรับนะคะ สามารถเลือกเติมได้เลยค่ะ เติมผสมกันได้ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาจะเป็นวิทยุนะคะ สามารถเปิดปิดที่ปุ่มนี้ได้เลย เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของการเล่น FM AM นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB และ AUX อยู่ด้านนี้นะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะจะเป็น ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ และด้านข้างตรงนี้นะคะจะมี ช่องแสดงสัญญาณสถานะสัญญาณการขโมยนะคะ ก็คือเวลาเราล็อกรถจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะคะ ถือว่าปกติ นะคะ และต่อมาเป็นในส่วนของแอร์นะคะ แอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ สามารถเปิดที่ปุ่มหมุนพัดลมนะคะ หมุนด้านซ้ายมือนะคะ แอร์ก็จะเปิดทำงานขึ้นเลยนะคะ ปุ่มซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวปรับระดับความแรงของพัดลมนะคะ ส่วนปุ่มขวามือจะเป็นปุ่มปรับน้ำยาแอร์ นะคะ ก็จะมีให้เราดูเลยตั้งแต่ระดับ 1 2 3 นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว ให้อากาศหมุนเวียนภายในหรือดึงอากาศภายนอกเข้ามานะคะ โดยถ้ามีไฟเนี่ยคืออากาศจะหมุนเวียนอยู่ที่ภายในดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราต้องการดึงอากาศภายนอกเข้ามานะคะ ไฟจะหายไปแล้วก็ดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ จริงๆถ้าวิ่งโดยปกติเราก็ควรจะให้อากาศหมุนเวียนอยู่ภายในเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ front จะเป็นตัวไล่ฝ้าที่กระจกด้านหน้านะคะ จะไล่ด้วยระบบลมค่ะ เมื่อเปิดใช้งานก็จะมีไฟนะคะ ถ้าเลิกใช้งานก็ให้กดปิดด้วยนะคะ โหมดจะเป็นการเลือกทิศทางของลมนะคะ เป่าเท้า เป่าเท้าด้วยไล่ฝ้าที่กระจกด้านหน้าด้วย หรือให้เป่าหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วแต่เลือกได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ AC นะคะ ก็คือน้ำยาแอร์ต้องกดให้มีไฟขึ้นอยู่เสมอนะคะ โดยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีโหมดในส่วนของตัว maximum ของแอร์นะคะ สมมุติว่าเราจอดรถอยู่ในที่ที่ร้อน แล้วเราขึ้นรถมาอยากให้แบบแอร์เย็นฉ่ำเลยในทันทีนะคะ ให้กด max AC ตรงนี้นะคะ ก็คือแอร์จะทำงานแบบสุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะพัดลมและน้ำยาแอร์ก็จะปรับแรงที่สุดเลย โดยถ้าเรารู้สึกว่าเย็นแล้วเราก็อาจจะปรับลดลงได้ตามความต้องการนะคะ ค่ะ และถ้าต้องการปิดแอร์ให้กดปุ่ม off ค่ะ ค่ะ และรถคันนี้นะคะ แอมแนะนำให้ดับเครื่องและสตาร์ทเครื่องที่ เกียร์ P เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าที่เกียร์อื่นนะคะ กุญแจจะไม่สามารถดึงออกได้ค่ะ ตอนนี้เกียร์เข้าที่ P แล้ว ดับเครื่องและดึงกุญแจออกได้เลยนะคะ เมื่อดึงกุญแจออกมาแล้ว ในกรณีที่ลูกค้าต้องการจอดรถซ้อนคันตามห้าง เพื่อให้รถเข็นได้นะคะ ให้แนะนำให้ใช้ตัว shift lock นะคะ กดลงไปพร้อมกับ เอามือขวานะคะ บีบเกียร์ลงมาที่ N นะคะ ให้จำไว้ว่า 2 กึกนะคะ 1 2 อันนี้ก็คือเกียร์จะอยู่ที่ N แล้วนะคะ ถ้ากรณีนี้เราไม่ดึงเบรกมือไว้เนี่ยรถก็จะสามารถเข็นได้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะสตาร์ทเครื่อง แนะนำให้ดันกลับไปที่ P เพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ แล้วค่อยสตาร์ทรถค่ะ และในส่วนของการปรับเบาะนะคะ ก็คือเราสามารถใช้ One Touch Walk In นะคะ ยกขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันไปข้างหน้า และดันเบาะเลื่อนไปด้านหน้านะคะ เราก็จะสามารถเข้าออก ในส่วนของแถว 3 ได้อย่างสบายค่ะ ส่วนการดันกลับนะคะ ก็ เพียงแค่ดันแล้วก็ใช้ ตรงนี้นะคะในการปรับเลื่อนนะคะ เบาะก็จะสามารถปรับเลื่อนได้ ส่วนการพับเบาะนะคะ เราก็บางคนไม่รู้ทริคนะคะ บางคนบอกว่าทำไมพับลงแล้วมันพับไม่ได้ วิธีการก็คือให้ดันเบาะไปด้านหลังนิดนึงก่อนนะคะ แล้วพับลงนะคะ เบาะก็จะพับลงอย่างง่ายดายค่ะ แล้วก็ลงล็อกด้วยค่ะ และแอร์แถว2นะคะ เราก็ยังสามารถปรับพัดลมได้ตามความต้องการด้วยนะคะ เพราะว่าเราแบ่งคอยเย็นกันคนละเส้นนะคะสำหรับด้านหน้าและด้านหลังค่ะ และ Ertiga ของเรานะคะ ก็ยังมีที่ชาร์จแบตที่คอนโซลกลางด้วยนะคะ เพื่อให้ผู้โดยสารแถว2เนี่ยสามารถเสียบใช้งานตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ค่ะ และสำหรับที่หลายคนสงสัยนะคะว่าตัวล็อกที่ข้างประตูตัวนี้คืออะไรนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันถ้าเราดัน ไปทางขวานะคะ ไปที่สัญลักษณ์ที่ตัวล็อกแม่กุญแจแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้ตัวนี้ประตูฝั่งนั้นๆเนี่ยจะสามารถเปิดได้จากข้างนอกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเปิดจากด้านในได้ จะมีประโยชน์มากเวลาที่เด็กๆนั่งแถวที่2นะคะ เขาก็จะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในเองได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ แต่ถ้าเราต้องการจะกลับมาใช้เปิดจากด้านในได้ปกติ เราก็ดันกลับมาตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ จะมีทั้งหมด 2 จุดนะคะ ก็คือ ฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายและขวาค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงประตูหลังกันบ้างนะคะ ฟังก์ชันที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเมื่อเปิดประตูขึ้นมา เราก็จะเจอกับเบาะนั่งแถว 3 นะคะ วิธีการพับเบาะนั่งแถว 3 ก็แค่ยกตัวนี้ขึ้นนะคะ และพับลงแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งจะพับแยกได้นะคะ 50-50 พับแยกซ้ายขวาได้ค่ะ ถ้าเราต้องการดึงเบาะขึ้นก็แค่ดึงที่เชือกนี้ขึ้นมานะคะ แถว 3 เราสามารถปรับเอนได้โดยการยกตัวนี้ขึ้นและพับปรับลงมาได้ค่ะ ค่ะ และที่ฝั่งขวามือด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องเก็บแม่แรงนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะมีแม่แรง ข้อต่อแม่แรงห่วงลากจูงนะคะ อยู่ในช่องนี้เลย ค่ะ และช่องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็สามารถแบ่งเก็บของได้อย่างเป็นระเบียบนะคะ ยกขึ้นก็จะสามารถเก็บของเก็บรองเท้าอะไรไว้ได้นะคะ แต่ช่องนี้เราสามารถปรับลงเพื่อเก็บของที่มีความสูงมากขึ้นได้นะคะ โดยการถอดและวางที่พื้นได้เลยนะคะ เราก็จะสามารถวางของที่มีความสูงมากขึ้นได้ค่ะ ค่ะ และเมื่อเปิดช่องเก็บของขึ้นมานะคะ เราก็จะเจอกับ ตัวล็อกยางอะไหล่นะคะ เป็นปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ เวลาเราต้องการใช้ยางอะไหล่เนี่ย เราก็เปิดบล็อก เปิดเอาอุปกรณ์จากช่องเก็บเครื่องมือนะคะ ใช้บล็อกหมุนออกนะคะ พอหมุนออกมาแล้วเนี่ย ล้ออะไหล่ที่อยู่ด้านล่างของรถนะคะ ก็จะ คลายออกมาและสามารถดึงออกมาใช้ได้ค่ะ ค่ะ และมาถึงในส่วนของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างนะคะ เมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะคะ เราจะเจอที่ค้ำฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาแล้วก็หาช่องเสียบนะคะ สังเกตง่ายๆ จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้นะคะ ชี้ช่องเสียบ ให้เราเห็นชัดเจนค่ะ ค่ะ และภายในห้องเครื่องนะคะ เราก็จะเจอกับอย่างแรกเลยนะคะ เลขถังของตัวรถจะอยู่มุมซ้ายด้านนี้นะคะ ต่อมาฝาสีเทาตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบรกนะคะ ฝาสี น้ำเงินตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำเช็ดกระจกนะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ได้เต็มเลยนะคะ ฝาสีเหลืองตรงนี้นะคะ จะเป็น น้ำมันเครื่อง นะคะ ต่อมาสีเขียวตรงนี้จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะคะ เติมน้ำยาหล่อเย็นที่จุดนี้นะคะ และสีส้มตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันเกียร์ นะคะ สีแดงจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เราคอยเติมแค่น้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ในช่องเช็ดกระจกก็พอนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเวลาเราเอารถเข้าศูนย์ตามระยะ เขาจะจัดการให้ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ และมาถึงวิธีการปิดฝากระโปรงหน้าที่ถูกต้องนะคะ ก็คือแนะนำเป็นการปล่อยลงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ฝากระโปรงจะไม่ผิดรูปค่ะ แต่ถ้าลูกค้าใช้วิธีการกดลงเนี่ย ฝากระโปรงอาจจะผิดรูปได้นะคะ ค่ะ และสำหรับความเหมาะสมในการเติมลมยางของรถคันนี้นะคะ สามารถดูได้ที่ประตูขอบประตูฝั่งคนขับค่ะ เมื่อเปิดประตูออกมาแล้วจะมีแผ่นอยู่ที่ตรงกลางประตูนะคะ ตรงนี้จะบอกค่าลมยางที่เหมาะสมค่ะ ถ้าคนนั่งน้อยนะคะ 1-4 คนเนี่ย เติมลมยางที่ด้านหน้า 29 หลัง 29 ค่ะ ถ้าคนนั่งเยอะ 5-7 คนนะคะ เติมลมยางด้านหน้าที่ 32 นะคะ ด้านหลังที่ 38 ค่ะ แผ่นเพลทด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเลขเครื่องเลขถังประจำตัวรถเราค่ะ ถ้าเป็น chassis number เนี่ยจะเป็นเลขถังนะคะ ส่วน Engine จะเป็นเลขเครื่องค่ะ ค่ะ และจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอสาธิตรถยนต์ Ertiga GL ปี 2020 คลิปนี้แอมทำขึ้นมาเพื่อส่งให้ลูกค้าได้ศึกษาข้อมูลตัวรถเบื้องต้นก่อนวันรับรถจริงค่ะ เพื่อลดขั้นตอนในวันส่งมอบและรักษาระยะห่างตามหลัก Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของทั้งลูกค้าและพนักงานขายทุกท่าน เพื่อนๆ คนไหนอยากจะนำคลิปนี้ไปใช้ สามารถนำไปใช้ได้ตามสบายเลยนะคะ แอมไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ และแอมขอเป็นกำลังใจให้ลูกค้าและเพื่อนๆทุกคน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ